สวัสดีค่ะ กล่องหนักมากและกล่องใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าคืบเนาะ ยาวกว่าศอกนะคะเนาะ เดี๋ยวป้าโมนาจะมาแกะของขวัญอันนี้ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะ สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน โอ้ยหนัก ป้าโมนาอยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ ไม่ใช่ของป้าโมนาหรอกนะ เป็นของลุง หนักมากอ่ะ โอ้ย โอ้ยโย โอ้ยโย เอ้ย ว้าว เป็นอะไรเอ่ย กล่องเขาทนทานมากเลยนะคะ ยอมรับ ของขวัญต่างประเทศ ของขวัญที่ทำงานทุกปี แต่ไม่ใช่ของเรา ของเราก็เคยได้นะคะ กล่องใหญ่ๆนะ แต่กล่องทนทานมากๆ ก็จะมีการ์ดของขวัญนะคะ การ์ด Glædelig jul ก็คือการ์ดอวยพรนะคะ เนาะ เป็นการ์ดอวยพรนะคะ อันนี้เป็นปีแรกของลุงทำงาน ลุงได้กล่องเบ้อเร่อเลย เป็นการ์ดอวยพรนะคะ ลุงขออนุญาตให้ป้าโมนาเปิดนะ นี่ ทุกคน เต็มกล่องเลย อู้ ขนมชิ้นที่หนึ่ง ขนม อันนี้เนาะ ขนมแหละ อุ้ย โอ้ สอง โอ้ ป้าโมนาหนัก ป้าโมนาจะนับให้ดูนะ สองชิ้น สามชิ้น การ์ด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 โอ้ เครื่องดื่มพี่น้อง โอ้ my god โอ้ย ทำงานถวายหัวเลยอย่างนี้ ได้เครื่องดื่ม ได้ไวน์แดงสอง ไวน์ขาวหนึ่ง แล้วก็เบียร์สอง ได้เยอะมาก เยอะมากมาก เยอะ อู้เราก็ว่าทำไมหนักจัง ไวน์แดงสองขวด ไวน์ขาวหนึ่งขวด เบียร์สองขวด แล้วก็ขนมอย่างที่เห็นนี่เลยพี่น้อง บ๊ายบาย ฮู้ Merry Christmas and Happy New Year.